ทุกคนสงสัยไหมครับว่าลวดลายน้องสัตว์ที่เอามาออกแบบบนผลิตภัณฑ์ของ OP เนี่ยมันคืออะไร มันมีความหมายว่าอะไร ไปดูกัน มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยกับ Imperial Guardian หรือน้องหมาปักกิ่งของเรานั่นเอง น้องเป็นผู้พิทักษ์แห่งวังหลวงนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงของชนชั้นสูงเลย แถมได้รับการยกย่องว่าเป็นสุนัขสวรรค์ เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ บารมี และการปกป้อง โดยการออกแบบจะถูกนำเสนอผ่านความสง่างาม ลวดลายที่ซับซ้อนสื่อถึงความหรูหราและเกียรติยศ ต่อมา Empress Muse หรือก็คือน้องแมวนั่นเอง ไม่ใช่แมวธรรมดานะครับ แต่น้องเป็นถึงแมวของจักรพรรดินีเลยทีเดียว น้องเป็นที่นิยมมากในสำนักจีน และมักจะถูกวาดภาพคู่กับดอกโบตั๋น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความสูงศักดิ์ การออกแบบจะสะท้อนถึงความลึกลับและเสน่ห์ผ่านลายเส้นที่อ่อนช้อย สีที่นุ่มนวล และรายละเอียดความปราณีต สุดท้าย Moonlit Elegant นะครับ หรือน้องกระต่ายแสงจันทร์ น้องเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญกับวัฒนธรรมจีนมากนะครับ โดยเฉพาะเทศกาลไหว้พระจันทร์ ตำนานบอกไว้ว่ามีกระต่ายหยกที่อยู่บนดวงจันทร์ เป็นผู้ช่วยของเทพธิดาแห่งจันทรา งานออกแบบจะใช้สีฟ้าและสีขาวมุก เพื่อสะท้อนถึงแสงจันทร์ที่มาพร้อมกับลวดลายที่ดูอ่อนหวานและลึกลับไปในตัว